พรรคการเมืองของสหรัฐไม่ว่ารีพับลิกันหรือเดโมแครตเนี่ยไม่มีพรรคไหนชอบจีนครับเขาถือเป็นภัยคุกคามระดับหนึ่งสหรัฐบีบ ASML ว่าห้ามขายอะไรให้จีนด้วยสหรัฐกลัวว่าจีนจะทำได้นะฮะและจะแซงหน้าสหรัฐไปอีกไกลนะฮะโดยเฉพาะการทำชิปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สหรัฐหวงไว้อย่างยิ่งนะครับการที่ยุโรปไม่ขายชิปให้จีนรายได้หลักก็จะหายไปเฉยๆนะครับสิ่งที่เขากำลังขัดแย้งกันอยู่ตอนนี้ก็คือสงครามไฮเทค สวัสดีครับ ดีบีซัวเถา ช่วงนี้เราก็ยังมีข่าวค่อนข้างจะหลากหลายนะครับโดยเฉพาะข่าวของสีจิ้นผิงเนี่ยเดินทางไปยุโรปเนี่ยห้าวันครับ การเดินทางไปยุโรปเที่ยวนี้ก็ไปสามประเทศก็คือมีฝรั่งเศสเซอร์เบียแล้วก็ฮังการีทำไมสามชาตินี้ผมก็ลองสงสัยผมก็เลยไปค้นคว้าดูประวัติศาสตร์นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝรั่งเศสเป็นพันธมิตรแรกๆในยุโรปตั้งแต่หกสิบห้าปีก่อนเลยนะครับที่มีการเซ็นสัญญาที่จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่ารับรองรับรองประเทศจีนนะฮะในฐานะพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะ ซึ่งมีเหตุการณ์ตัวนี้เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากเพราะยุโรปชาติแรกที่รับรองคือฝรั่งเศสชาร์ลเดอโกลครับไปรับรองรัฐบาลเหมาเจ๋อตุงเพราะเหตุผลเขารู้ว่าเขาไม่ควรจะเป็นลูกสมุนสหรัฐนะฮะในการที่จะดำเนินกิจการเรื่องเกี่ยวกับการทูตฝรั่งเศสเป็นมิตรของจีนก่อนสหรัฐสิบห้าปีนะครับฉะนั้นการที่มีความสัมพันธ์อันยาวนานที่สุดในยุโรปเขาก็เลยมีความคิดว่าฝรั่งเศสคือพันธมิตรที่สำคัญในยุโรปนะฮะมาครองก็เลยอาศัยตัวนี้แหละครับในการเปิดความสัมพันธ์กับ สีจิ้นผิงโดยเฉพาะการสัมพันธ์ทางการเศรษฐกิจและการค้าเนี่ยมาครองหนึ่งปีเต็มครับที่เขาไปเยี่ยมเยียนสีจิ้นผิงโดยฉันมิตรแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากนะครับในลักษณะของ เศรษฐกิจนะฮะเราก็เลยมามองว่าเอ็นมาเอลมาครองเนี่ยมีการกล่าวเป็นทางการเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะว่าการ sanction น้ำมันของรัสเซียเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์สำคัญของยุโรปนะฮะการได้น้ำมันราคาถูกจากรัสเซีย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานยุโรปเนี่ยทำให้ยุโรปมีน้ำมันราคาถูกแต่ตอนนี้ประโยชน์ดังกล่าวจีนได้เอาไปแล้วเพราะจีนได้ซื้อน้ำมันจากรัสเซียแทนยุโรปในราคามิตรภาพคือลดราคานะฮะ สิบถึงยี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะเป็นส่วนสูญเสียเป็นอย่างยิ่งทำให้จีนได้เปรียบทางการค้ากับประเทศต่างๆในยุโรปนะครับสหภาพยุโรป sanction น้ำมันจากรัสเซียไม่มีใครบังคับเขาเขา sanction เองนะครับฉะนั้นประเทศที่ยังนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียอยู่ก็มีอังกฤษหนึ่งล้านบาร์เรล แต่ว่าสหภาพยุโรปทำไมต้องไป sanction น้ำมันรัสเซียเนี่ยมาครองก็ฝืนเป็นอย่างยิ่งนะฮะคิดว่าการที่ ยุโรป sanction เนี่ยความสูญเสียอยู่ที่ยุโรปยุโรปไม่ควร sanction น้ำมันรัสเซียเพราะความได้เปรียบการผลิตสินค้าของจีนมันเกิดจากการที่ต้นทุนเขาต่ำกว่าโดยเฉพาะการที่จีนซื้อน้ำมันและแก๊สธรรมชาติในราคาถูกยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบสี่ จีนนำเข้าแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียในราคา สอง ร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับแต่ว่ายุโรปนำเข้า จากจากสหรัฐเนี่ยถึง สามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะแพงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเทียบปริมาณเดียวกันนะฮะกับการนำเข้าเนี่ยเราก็ได้เห็นว่ามันความสูญเสียเกิดขึ้นนะฮะสหภาพยุโรปต้องทำตามสิ่งที่เรียกว่านาโต้นะฮะโดยการที่มองว่ามาคงมองว่ากลายเป็นทุกอย่างต้องทำตามคำสั่งของสหรัฐนะฮะยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง เงินที่รัสเซียถูกยึดมา สามแสน ล้านดอลลาร์เนี่ยเงินส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปนะครับ สองแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับสหรัฐก็มาสั่งการว่าให้ยึดเงินจำนวนนี้เสียแล้วเอาเงินจำนวนนี้ไปสนับสนุนยูเครนอีกที นะฮะผมบอกไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันตลกนะฮะแต่ว่าประเทศยักษ์ใหญ่อย่างยุโรปเยอรมันรัสเซียไม่ใช่เยอรมันฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแต่ต้องมาฟังคำสั่งจากสหรัฐเนี่ยผมว่ามันก็แปลกๆนะครับฉะนั้นยุโรปควรจะเปลี่ยนใจนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียไหมทำไมต้อง sanction นะฮะมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะพูดนะฮะว่าท่อแก๊ส Nord Stream มีสองท่อนะครับสอง pipe สองลายนะครับที่นำเข้าได้ก็คือ Nord Stream หนึ่งนะฮะส่วน Nord Stream สองนี่โดนสหรัฐถล่มไปซะละนะฮะฉะนั้นรัสเซียก็อยากจะส่งแก๊สให้ทางเยอรมันนะฮะซึ่งส่งอยู่นะครับที่ Nord Stream หนึ่ง แต่ปริมาณประมาณ ห้าหมื่น นะฮะต่อต่อปีอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเพราะว่ามันท่อแก๊สโดนทำลายไปแล้วนะฮะอีกเรื่องหนึ่งครับที่ยุโรปโดนสั่งครับก็คือว่าสหรัฐสั่งว่าจะ sanction จีนโดยไม่ขาย ชิปให้จีนนะฮะก็คิดดูแล้วกันว่าคนที่สั่งชิปจาก ยุโรปเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือจีนนะครับดังนั้นการที่ยุโรปไม่ขายชิปให้จีนรายได้หลักก็จะหายไปเฉยๆนะครับเลยคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องตลกนะที่ว่าประเทศใหญ่ๆอย่างในยุโรปเนี่ย อี ยู เนี่ยยี่สิบหกประเทศเนี่ยต้องมาฟังคำสั่งสหรัฐผมก็ไม่เข้าใจครับว่ามันเหตุผลทางอะไรครับที่ว่าต้องไปฟังคำสั่งมาคองก็คงคิดเหมือนกันว่าเขาก็มีอิสระภาพในการดำเนินกิจการของตัวเองนะฉะนั้นมาคองก็เลยเปิดศักราชใหม่ในการคุยกับจีนด้วยตรงนะฮะแล้วก็มีการเจรจากับจีนหลายอย่างที่ไม่ต้องฟังเสียงลูกพี่ใหญ่สหรัฐนะครับเพราะการคาดการณ์ในปี สองพันสามสิบ นะฮะว่าเขาบอกว่าจีนจะมีอันดับ จี ดี พี กินประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับอันดับสองคืออินเดียอันดับสามคือสหรัฐซึ่งคาดว่าจีนจะมีชนชั้นกลางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนในปี สองพันสามสิบ เนี่ยจะเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับสหรัฐกลับน้อยลงครับมีอัตราส่วนของ จี ดี พี แค่ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่สหรัฐมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกก็จะน้อยลงนะครับยุโรปนะฮะโดยเฉพาะเนเธอร์แลนด์นะครับมีอัตราเรียกว่าขาดดุลการค้ากับจีนเป็นแสนล้านเลยนะครับเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่มีเครื่อง เอ เอส เอ็ม แอล ก็คือ ดี ยู วี แล้วก็ อี ยู วี นะฮะบริษัท เอ เอส เอ็ม แอล บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นบริษัทเนเธอร์แลนด์ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเครื่องผลิตชิปนะฮะถูก sanction ให้ไม่ขาย อี ยู วี ให้จีน เขาก็สูญเสียรายได้เป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับสหรัฐบีบ ASML ว่าห้ามขายอะไรให้จีนด้วยนะฮะห้ามขายเครื่องเก่าที่เรียกว่า ดี ยู วี ด้วย จริงๆแล้ว อี ยู วี เป็นเครื่องใหม่ ดี ยู วี เป็นเครื่องเก่านะฮะคราวนี้สิ่งที่น่าสนใจคือจีนสนใจจะซื้อเครื่องจาก ASML ที่เป็นเครื่องเก่านะฮะ ดี ยู วี ก็ซื้อไม่ได้ เพราะเขากลัวว่าจีนจะเอาไปดัดแปลงเป็นเครื่อง อี ยู วี เพื่อผลิต สาม นาโนเมตรนะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากนะครับที่จะผลิต สาม นาโนเมตรในเครื่อง ดี ยู วี เนี่ยแต่ว่าสหรัฐก็ไม่สนครับสหรัฐถือว่าจะขัดแข้งขัดขายังไงก็ได้นะฮะทำให้จีนมีปัญหานะฮะเครื่องเก่าก็ไม่ให้ซื้อ เพราะเครื่องเก่านี่มันผลิตได้ที่ สิบสี่ นาโนเมตรนะฮะอะไรก็ไม่ขายครับให้จีนมันเดี้ยงไปเลยนะฮะสถานการณ์ปัจจุบันความขัดแย้งมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับคนที่พังคนที่เสียเองก็คือ ASML ก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับไม่ได้ขายของนะครับผมก็ไม่เข้าใจเขาต้องไปฟังสหรัฐทำไมสหรัฐกลัวว่าจีนจะทำได้นะฮะและจะแซงหน้าสหรัฐไปอีกไกลนะฮะโดยเฉพาะการทำชิปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สหรัฐหวงไว้อย่างยิ่งนะครับผมก็เข้าใจนะครับว่าสหรัฐก็ไม่มีทางพัฒนาตัวเองให้เร็วกว่านี้ได้ แต่ว่าการที่ตัวเองวิ่งเร็วไม่พอ ก็เอาขาไปขัดแข้งฝั่งตรงข้ามให้ล้มลงนะครับเพื่อฝั่งตรงข้ามจะได้ไม่วิ่งมา แซงหน้าเรานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่ว่าเป็นสงครามการค้าก็คือเรื่องเกี่ยวกับทรัมป์นะฮะทรัมป์หาเสียงตอนนี้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ โดยการบอกว่าต้องการขึ้นภาษีรอบเดียว หกสิบเปอร์เซ็นต์กับสินค้าจีนทั้งหมด เป็นการขู่แบบรุนแรงนะแต่การขู่ของทรัมป์นี่ผมว่าเป็นการขู่แบบการทำเจรจามากกว่าที่จะเป็นการขู่แบบเอาจริงเอาจังนะครับ เพราะสิ่งที่ทรัมป์ชอบทำเสมอก็คือการขู่เพื่อเรียกตัวมาเจรจาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันนะฮะทรัมป์มีลักษณะสองข้อที่ต่างกันจากไบเดนชัดเจนก็คือ หนึ่ง ทรัมป์มาจะแย่หรือจะดีก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะทรัมป์อาจจะคุยได้เจรจาได้ต่อรองได้แลกเปลี่ยนได้ ไม่เหมือนไบเดนไบเดนนี่ตายตัวฮะนโยบายยังไงก็อย่างนั้น เจรจาไม่ได้ต่อรองไม่ได้นะข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองทรัมป์มีนโยบายที่ผันผวนมาก นโยบายไม่แน่นอนนะฮะค่อนข้างต่างจากไบเดนที่นโยบายแน่นอน ฉะนั้นการที่มีความผันผวนเนี่ยมันก็ไม่ข้อดีนะครับ มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน ฉะนั้นก็เลือกเอาครับว่าจะเอาแบบต่อรองได้นะฮะแต่ไม่แน่นอนกับแน่นอนแต่ต่อรองไม่ได้ <laughs> แย่พอกันนะครับผมบูนะ สงครามยูเครนก็เป็นทิศทางสำคัญที่จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าทรัมป์เอฟเฟกต์นะฮะเพราะทรัมป์จะบอกว่าจะยุติยุติสงครามยูเครนทันทีทันใดที่เขาได้รับตำแหน่ง เขาจะเอาไปเจรจากับรัสเซียเพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งบางอย่างให้สงครามสงบลงนะครับ ผมมองว่าทรัมป์เนี่ยจะเป็นบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการยุติสงครามยูเครนด้วยความเร็วนะครับ แค่เขาสั่งออกไปว่าให้ยุติการช่วยเหลือเรื่องต่างๆ ให้ยูเครน แล้วเข้าไปเจรจากับรัสเซียในเรื่องการแบ่งดินแดนนะฮะผมคิดว่าเรื่องมันคงจบง่ายขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะพรรคการเมืองของ สหรัฐไม่ว่ารีพับลิกันหรือเดโมแครตเนี่ยไม่มีพรรคไหนชอบจีนครับเขาถือเป็นภัยคุกคามระดับหนึ่งนะฮะแน่นอนฉะนั้นต่อให้ใครขึ้นมาลงไปก็มีผลเท่าเดิมก็คือเขาก็มองจีนเป็นภัยคุกคามโอกาสที่จะคืนดีกันค่อนข้างยากแต่อย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะยืดเวลาไปในการขัดแย้งไม่ให้เกิดสงครามนะเป็นการขัดแย้งทางการค้าขัดแย้งทางสงสงครามย่อยๆสงครามตัวแทนเป็นการขัดแย้งเรื่องเทคโนโลยีสงครามอวกาศหรือแม้กระทั่งการสงขัดแย้งในเรื่องของนโยบายนะฮะก็มีการพูดคุยกันนะฮะเจรจากันนะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันก็ไม่ถึงขนาดก็เกิดสงครามร้อนนะฮะ สงครามเย็นก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เลยมามองสิ่งที่เขากำลังขัดแย้งกันอยู่ตอนนี้ก็คือสงครามไฮเทคชิปก็คือเอาไปทำมือถือครับฉะนั้นการทำมือถือเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ advance และทันสมัยขึ้นไปเรื่อยๆนะดูจากหัวเว่ยที่ส่งสัญญาณบอกว่าเขาจะพัฒนาชิปด้วยตัวเองนะโดยเฉพาะ Mate หกสิบ Pro ที่ออกมาเนี่ยมีกระแสตอบรับถล่มทลายนะฮะสินค้าขาดตลาดนะทำให้ยอดขาย iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยลดลงทันทีทันใด Apple ต้องอัดโปรลดราคาอย่างยิ่งนะฮะเพื่อให้ของขายได้นะฮะหัวเว่ย Mate หกสิบ Pro ก็ขายดีมากนะฮะมันเกี่ยวกับชิปครับชิปตัว Kirin เก้าพัน เอส เนี่ยผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งสหรัฐไม่คิดว่าจีนจะผลิตได้นะฮะจีนก็ใช้บริษัท เอส เอ็ม ไอ ซี ซึ่งบริษัทผลิตชิปอาจจะมีการละเมิดการคว่ำบาตรของสหรัฐก็เลยผลิตได้หรือไงนะอันนี้ต้องไปตรวจสอบดูครับถึงแม้ตอนนี้หัวเว่ยก็ไม่พูดเรื่องนี้ว่าเขาผลิตชิปได้เพราะอะไรนะฮะเราไม่พูดถึง วิธีการผลิตชิปต่างๆเพราะว่าเป็นเรื่องของบริษัทผลิตชิปหัวเว่ยไม่เกี่ยวหัวเลยหัวเว่ยมีหน้าที่ซื้อชิปมาจาก เอส เอ็ม ไอ ซี ฉะนั้นจะไปตรวจสอบอะไรก็ไปตรวจสอบ เอส เอ็ม ไอ ซี แต่มันเป็นประเทศจีนครับสหรัฐจะไปตรวจสอบอะไรครับอย่างมากสหรัฐก็ไปตรวจสอบบริษัทอเมริกันที่ขายของให้กับ เอส เอ็ม ไอ ซี ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะครับเขากำลังหากันอยู่นะครับฉะนั้นสมาคม เอส ไอ เอ นะคือ Semiconductor Industrial Associate ก็บอกว่าหัวเว่ยซิกแซกนะฮะในการเข้าไปซื้อหุ้นของบริษัท Semiconductor หน่วยความจำแล้วก็ได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลจีนเรื่องการเงินนะฮะเพื่อจะไปแทรกแซงบริษัทในสหรัฐอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะฮะอยากว่าอยากด่าอยากว่าอยากระแวงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่หัวเว่ยตอนนี้ล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้ออกรุ่นใหม่ออกมาอีกอันหนึ่งครับหัวเว่ย Pura เจ็ดสิบ Ultra เป็นรุ่น P ครับเป็นรุ่นใหม่ก็ใช้ชิป Kirin เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ซึ่งมีแนวโน้มว่าก็มาตรวจสอบอีกทีว่ามันเป็นชิปใหม่ คือพูดง่ายๆว่า Mate หกสิบ Pro นี่ออกไปตั้งหลายเดือนแล้วเมื่อ เดือนที่แล้วก็ออกมาอีกรุ่นหนึ่งครับประประมาณเมษายนนะครับออกมาอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Pura เจ็ดสิบ Ultra นะฮะขายหมดเกลี้ยงภายในหนึ่งนาทีครับส่วนสัญญาณยอดขายของ iPhone ทรุดลงไปอีกเพราะว่าหัวเว่ยก็คือคู่แข่ง iPhone นะครับรุ่นนี้ของหัวเว่ยเนี่ยใช้ชิปรุ่นใหม่เหมือนกันซึ่งก็ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วชิปมาจากไหนนะก็ลองดูครับ เพราะเพิ่งวางขายวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนมานี่เองนะฮะว่าว่าจะไปถึงไหน แต่ว่าเขาบอกว่าขายหมดเกลี้ยงภายในหนึ่งนาที พูดง่ายๆว่ามันสต็อกมันมันมีอาจจะมีสักแสนคันไอแสนแสนเครื่องเนี่ยสั่งแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับ แล้วก็ต้องผลิตออกมาให้ทันเกิดความต้องการนะ แต่มันเป็นคลิปรุ่นคิริน เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอย่างไร นี่ข่าวออกมาอย่างนี้นะครับ ว่าสงครามไฮเทคของหัวเว่ยกับสหรัฐก็ดำเนินต่อไปนะฮะเราก็เลยมามองสิ่งที่ว่าเมื่อความขัดแย้งจีนสหรัฐมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสีจิ้นผิงก็เลยมีหมากตัวหนึ่งก็คือหมากยุโรปที่เขาต้องไปแสดงอิทธิพลหรือว่าแสดงความสามารถในการประสานติดต่อกับชาติในยุโรปที่เป็นพันธมิตรจีน เราเรียกว่าม้าเมืองทอยก็ได้ครับ ม้าเมืองทอยในยุโรปสามประเทศที่เขาไปเยือนนะครับคือม้าเมืองทอยในยุโรปความหมายม้าเมืองทอยก็คือเป็นผู้ฝักใฝ่ฝั่งตรงข้ามนะฮะช่วยเหลือได้นะฮะก็คือฝรั่งเศสซึ่งมาครองนี่มีจิตใจฝักใฝ่จีนอยู่แล้วผลประโยชน์ก็คือสำคัญที่สุดนะฮะแล้วข้อสิ่งสำคัญคือฝรั่งเศสไม่เคยยอมที่จะเป็นลูกไล่ของสหรัฐครับนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ฝรั่งเศสจะต้องทำตัวให้เป็นตัวของตัวเองโดยไม่เป็นลูกน้องสหรัฐอ่าอันนี้คือโจทย์สำคัญของมาครองนะครับ แล้วประเทศอีกสองประเทศน่าสนใจมากครับคือเซอร์เบียเซอร์เบียไม่ได้อยู่ใน อี ยู นะครับฮังการีอยู่ใน อี ยู แต่ฮังการีเป็นประเทศที่อยู่ใน อี ยู ที่แข็งแข็งกร้าวที่สุดในเรื่องของนโยบายที่ไม่ฝักใฝ่ ตะวันตกพูดง่ายๆว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนนะเพราะเหตุผลก็คือฮังการีเป็นประเทศที่มีหัวก้าวหน้าคือ เป็นเสรีที่ไม่เสรีครับก็คือความเด็ดขาดของผู้นำวิกเตอร์ออร์บานเนี่ยเขามีเสียงข้างมากในสภาก็จริงแต่เขาเป็นเผด็จการเสียงข้างมากครับค่อนข้างจะมีนโยบายเด็ดขาดนะฮะ ไม่สนใจหน้าอินหน้าผมขอผลประโยชน์ประโยชน์ของชาติเป็นหลักนะฮะอย่าลืมว่าหนึ่งปีแล้วนะครับที่ผ่านมาที่ เอ็นมาเอลดูครองได้ยืนประเทศจีนนั้นครั้งนั้นก็ได้มา ซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีมาก แล้วก็สีจิ้นผิงก็เยือนกลับในการครบรอบหกสิบปีของความสัมพันธ์ไม่ใช่หกสิบปีครับเจ็ดสิบห้าปีครับ ในความสัมพันธ์ของฝรั่งเศสกับจีนนะฮะห้าวันในสามประเทศนะฮะสิ่งสำคัญตอนนี้ก็มีส่วนที่เราต้องมาเจรจากันก็คือว่าหมากยุโรปก็คือ อี วี ครับตอนนี้ อี วี ในยุโรปเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศจีน Made in China อาจจะเป็นแบรนด์อะไรก็ได้นะครับแต่ว่า Made in China นะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถ อี วี ที่ขายในยุโรปมันก็ Made in China นะฮะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อี วี จีนครองตลาดทั่วโลก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโจทย์โจทย์ที่ อี วี จีนโดนต่อต้านแอนตี้ในยุโรปเพราะเหตุผลคือจะเข้าไปครอบครองตลาดในยุโรปสีจิ้นผิงก็เลยเดินทางไปยุโรปครั้งนี้ในเรื่องของ อี วี ด้วยนะครับพอถึงฝรั่งเศสนี่นายกาเบรียลอัตตัสนะฮะนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสก็มาเยือนมาให้การต้อนรับในการเยือนครั้งนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีฉันมิตรนะครับแล้วก็พบปะครั้งนี้ก็เป็นช่วงสั้นๆก่อนที่จะพบปะมาครองนะครับมาครองก็ได้พูดคุยกับสีจิ้นผิงสองเรื่องนะฮะเรื่องแรกที่สีจิ้นผิงคุยกับมาครองก็คือสงครามยูเครนทำยังไงให้สงครามยูเครนมันยุติโดยเร็วเพราะมันมีผลกระทบต่อยุโรปมากตอนนี้เศรษฐกิจถดถอยก็เพราะว่าสงครามยูเครนนี่แหละนะฮะเรื่องที่สองก็คือการชวน จีนมาลงทุนเรื่อง อี วี กับเรื่องแบตเตอรี่ในประเทศฝรั่งเศสโดยให้ความสำคัญกับจีนในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะฮะนโยบายต่างๆนะฮะซึ่งจีนก็รับปากแล้วว่าจะตั้งโรงงานในฝรั่งเศสนะฮะโดยให้สิทธิประโยชน์ของบริษัทที่เข้ามาตั้งโรงงานในฝรั่งเศสโดยจีนจะสนับสนุนอย่างอย่างอย่างเต็มที่นะฮะการเดินทางของสีจิ้นผิงเนี่ยก็แปลกนะครับหลังจากที่เขาจบจากการเดินทางในยุโรปแล้วเขาจะเจอปูตินเลยนะครับฉะนั้นมาครองก็เลยฝากสีจิ้นผิงไปคุยกับปูตินนะฮะว่าทำอย่างไรจะให้ยูเครนมันสงบสักทีนะฮะ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคมที่จะถึงเนี่ยปูตินก็จะเดินทางมาที่จีนนะมาพบกับแบบกับสีจิ้นผิงก็เป็นพูดคุยในฐานะพันธมิตรซึ่งโอกาสนี้ก็จะเป็นโอกาสที่มาครองจะโอกาสที่จะใช้สีจิ้นผิงช่วยในการเจรจากับรัสเซียว่าจะยุติสงครามด้วยวิธีไหนดีเป็นการวางหมากสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง จีนรัสเซียแล้วก็ฝรั่งเศสนะฮะอีกอย่างหนึ่งครับการเดินทางไปที่เซอร์เบียเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญมากนะเพราะเซอร์เบียเป็นประเทศหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนตั้งมากมายตั้งกลาตั้งนานแล้วครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าสมัยอดีตเนี่ยประเทศพวกนี้เป็นคอมมิวนิสต์นะครับมีความสัมพันธ์ยาวนานมากครับแล้วก็เซอร์เบียมีการลงทุนจากจีนมหาศาลนะครับโดยเฉพาะเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะฮะเส้นทางที่เรียกว่าเบลเกรดนะฮะ บูดาเปสต์นะฮะเป็นเส้นทางประมาณสามร้อยกิโลเมตรเนี่ยเป็นเส้นทางที่จีนลงทุนสร้างรถไฟเชื่อมระหว่างเมืองหลวงของเซอร์เบียเชื่อมกับเมืองหลวงของฮังการีเห็นป่ะฮะสองประเทศนี้เป็นประเทศคู่ซี้ของจีนนะครับการสร้างรถไฟระหว่างประเทศที่เป็นรถไฟความเร็วสูงโดยจีนเนี่ยระหว่างเมืองหลวงสองประเทศนี้ก็สร้างโดยจีนครับการหารือเรื่องการเปิดทางเส้นทางรถไฟเชื่อมสองเมืองหลักของสองประเทศนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญที่เขาจะไปคุยกันเที่ยวนี้แหละครับว่าจะมีการลงทุนแบบไหนสัมปทานแบบไหนนี่เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงสั้นๆหมายความว่าสร้างจากเมืองเบลเกรดเนี่ยไปถึงชายแดนคือสร้างในประเทศตัวเองไงประเทศประเทศเซอร์เบียไงแต่การสร้างจากเซอร์เบียเนี่ยชายแดนเซอร์เบียเนี่ยข้ามไปถึงบูดาเปสต์เนี่ยยังอยู่ในระหว่างเจรจาระหว่างสามสามฝ่ายก็คือเซอร์เบียฮังการีแล้วก็จีนเพราะการที่กำลังเอ่อกำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างก็คือแค่ไปถึงชายแดนนะฮะชายแดนเซอร์เบียจะข้ามไปก็ต้องคุยกับฮังการีว่าพร้อมที่จะลงทุนหรือว่าให้จีนลงทุนครับตอนนี้ก็เลยมีเส้นทางสำคัญมากเลยคือเบลเกรดบูดาเปสต์เนี่ยที่เป็นเส้นทางรถไฟที่สร้างโดยจีนในยุโรปเป็นครั้งแรกนะครับจีนกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามที่สุดจะลดการพึ่งพิงจากโลกตะวันตกนะฮะและไม่อยากให้ตัวเองโดดเดี่ยวฉะนั้นการที่มาคบกับ ฝรั่งเศสเซอร์เบียฮังการีซึ่งเป็นพันธมิตรจีนในยุโรปเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะการลงทุนของจีนในเซอร์เบียเองไม่ว่าเหมืองทองแดงเหมืองทองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จีนลงทุนเป็นอย่างมากนะครับจีนลงทุนในฮังการีไม่ว่าเป็นโรงงาน ผลิตแบตเตอรี่โรงงานผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยก็ลงจีนลงทุนในฮังการีอย่างมหาศาลนะครับเราก็คิดว่าระบบ autonomous car ก็เหมือนเป็นส่วนสำคัญที่เกิดขึ้นว่าจะวิ่งในยุโรปนะฮะจะทำยังไงให้มีระบบจีนเข้าไปมีส่วนร่วมนะฮะยุโรปจะเป็นผู้แพ้ไหม ในธุรกิจรถยนต์ ซึ่งมีรถไฟฟ้าจีนเนี่ยเป็นตัวนำนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าอย่างการเชิญชวนไปลงทุนในฝรั่งเศสของมาครองนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้กระตุ้นให้เกิดการแข่งขันเรื่องการผลิตรถ อี วี ในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งค่อนข้างจะน้อยนะฮะหรือการลงทุนผลิตรถในฮังการีเนี่ยเพื่อจะให้รถ อี วี ในฮังการีเนี่ยสามารถขายไปทั่วยุโรปได้โดยไม่ต้องนำเข้าจากประเทศจีน ก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญเป็นกลยุทธ์สำคัญในการขายรถ อี วี ให้ได้ดีในยุโรปโดยเขียนว่า make in Hungary ครับไม่ได้เขียนว่า make in China ทุกอย่างมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันไปได้โดยไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่อง sanction กันอะไรกัน การค้ายุโรปกับจีนในปี สิบ ปีข้างหลังเนี่ยยุโรปได้นำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมหาศาล อันดับหนึ่งแน่นอนครับ trade intertrade คือเยอรมัน อันดับสองคือเนเธอร์แลนด์นะครับ อันดับสามคือฝรั่งเศสนะเนเธอร์แลนด์ก็เป็นประเทศที่ที่ที่ค้าขายกับจีนเยอะ แต่ขาดดุลมหาศาลครับ พูดง่ายๆว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยซื้อของจีนเยอะมาก แต่ขายของจีนได้น้อย เพราะเหตุผลเขาเป็นประเทศเล็กเนาะ แล้วเขาเป็นประเทศนายหน้าเนาะเขาอาจจะซื้อของไปขายต่อก็ได้นะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยชิปเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมาก เป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของ เนเธอร์แลนด์นะครับ แต่เนเธอร์แลนด์โดนสหรัฐบังคับให้ sanction จีนโดยไม่ขายจีน นี่ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่เนเธอร์แลนด์จะต้องหาทางออกให้ได้นะว่าทำยังไงถึงตัวเองถึงจะต้องเป็นอิสระทางนโยบายนะครับสีจิ้นผิงเยือนยุโรปนี้มันมีนัยสำคัญอะไรนะทำไมต้องเป็นสองประเทศนี้ไอ้สามประเทศนี้เซอร์เบียฮังการีฝรั่งเศสนะฮะเราก็มามองดูหลายเหตุผลก็คือว่าเลือกสามประเทศนี้ด้วยความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิเศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์นะฮะเพราะการครบรอบ หกสิบ ปีในการเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตของฝรั่งเศสเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนอเมริกาตั้ง สิบห้า ปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ครับ Paris Agreement ครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีฝรั่งเศสนี่เป็นประเทศที่มีอัตรา intertrade การค้าขายกับจีนในอันดับสามมูลค่าถึงประมาณ แปดหมื่น ล้านเหรียญนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ฝรั่งเศสก็เกินดุลการค้าจีนนะครับเกินดุลอยู่ สี่พัน ล้านเหรียญก็ค่อนข้างฝรั่งเศสค่อนข้างขายของดีนะครับเอ๊ะทำไมซื้อของฝรั่งเศสเยอะจังผมก็สงสัยอยู่ฝรั่งเศสไปลงทุนในจีนตั้ง เจ็ดพัน บริษัทอ๋อผมรู้ละก็คือ Airbus ไงอากาศยานครับพลังงานนิวเคลียร์ครับสำรวจอวกาศครับศูนย์อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ก็คือฝรั่งเศสมีความเหนือชั้นเรื่อง Airbus ครับ มีความเหนือชั้นเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ครับ มีความเหนือชั้นเรื่องการสำรวจอวกาศ ไอ้ของพวกนี้มันแพงๆนั่นนะฮะ ฉะนั้นฝรั่งเศสก็เลยขายของให้ได้จีนได้เยอะนะครับ เราก็เลยมองว่า สีจิ้นผิงเดินทางไปฝรั่งเศสประชุมกับมาครองเนี่ยเป็นการวางแผนหลายซับหลายซ้อน เพราะว่าการที่ต้องคุยเรื่องเจรจาเรื่องบางอย่างเนี่ยจะต้องส่งหวังอี้ไปเจรจาก่อน เพราะหวังอี้เดินทางไปก่อนนะครับ แล้วได้มีข้อตกลงมากมายหลายสิบฉบับที่เกิดขึ้นนะฮะ เพราะเหตุผลก็คือสีจิ้นผิงนานแล้วครับ ห้า ปีแล้วครับ ไม่เคยเดินทางไปที่ยุโรปนะฮะ ฉะนั้นเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปี เขาก็เลยมีนโยบายต่างประเทศหลายๆอย่างที่สำคัญของจีนในการที่จะวางหมากความสัมพันธ์และอิทธิพลของจีนในยุโรปในสามประเทศนี้แหละครับ จีนลงทุนหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีความสำคัญในเรื่องของ บี อาร์ ไอ ด้วย เพราะว่าตอนนี้ เซอร์เบียต้องการเป็นอย่างยิ่งก็คือความสะดวกสบายในการโลจิสติกนะฮะแล้วก็มีการขนส่งสินค้าจากจีนเข้ามาแล้วก็มีการลงทุนจากจีนเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้มีการลงทุนโรงเหล็กจากจีนโดยการลงทุนสร้างโรงเหล็กขึ้นมาใหม่เลยนะครับมีการจ้างงานถึง ห้าพัน คนแล้วเซอร์เบียเองก็มีทองเยอะครับการตั้งเหมืองทองโดยจีนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เซอร์เบียมีรายได้ขึ้นนะครับการเยือนฮังการีก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าฮังการีเป็นประเทศยุโรปกลางที่มีประชากรประมาณ เก้าจุดหก ล้านคนเซอร์เบียมีประมาณ หกจุดหก ล้านนะครับแต่ว่าฮังการีใหญ่กว่ามี เก้าจุดหก ล้านแต่ก็เป็นประเทศเล็กๆครับถ้าเทียบกับประชากรไทยหรือประชากรจีนเนี่ยมันเล็กนะฮะหกล้านกับสิบล้านอะไรพวกนี้มันเล็กนะฮะแต่ว่ามันก็มีส่วนสำคัญในการที่จะมีอิทธิพลในยุโรปนะครับมันดึงดูดโครงการสำคัญของจีนมากมายนะฮะโดยเฉพาะการผลิตเพื่อขายในยุโรปทั้งหมดนะฮะประธานาธิบดีฮังการีนายทามัสชูเรยอกนะฮะ ก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นกับสีจิ้นผิงครับ แล้วก็มีการเลี้ยงอาหารค่ำและคุยกับทางนายกวิกเตอร์ออร์บานนะครับมิตรภาพระหว่างฮังการีกับจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับการทำงานกับ ฮังการีเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยสิบปีที่แล้วนะครับสีจิ้นผิงก็ได้กล่าวว่าจีนตั้งตารอคอยในการทำงานกับเพื่อนชาวฮังการีขณะนี้ วิกเตอร์ออร์บานก็ได้ดำเนินนโยบายเพื่อ สร้างพันธมิตรฝั่งตะวันออกกับจีนนะฮะวิกเตอร์ออร์บานนี่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความเป็นชาตินิยมสูงมีความเป็นเผด็จการสูงนะครับเขามีความตึงเครียดกับชาติตะวันตกนะฮะแล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่งให้มากขึ้นนะฮะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสังเกตดูว่าฮังการีจะเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะต่อต้าน อี ยู นะฮะไม่ว่าหลายๆครั้งที่มีการพูดคุยกันจะเห็นชื่อฮังการีโผล่มาว่าคัดค้านคัดค้าน เพราะเหตุผลก็คือฮังการีมีนโยบายค่อนข้างจะก้าวร้าวแล้วก็รุนแรงแล้วก็ให้ความสำคัญกับรัสเซียกับจีนครับการเยือนฮังการีสามวันของสีจิ้นผิงก็คือการครบรอบเจ็ดสิบห้าปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศนี้ฮังการีเริ่มมีการส่งเสริมการทำรถไฟฟ้าในประเทศตัวเองนะฮะโดยจะทำเป็นหน่วยธุรกิจใหม่กับจีนนะฮะทั่วประเทศฮังการีนะฮังการียังทำมีข้อตกลงอย่างน้อยสิบหกฉบับเพื่อส่งเสริมความร่วมมือในเรื่องโครงสร้างการสร้างรถไฟถนนพลังงานนิวเคลียร์อุตสาหกรรมรถยนต์นะฮะวิกเตอร์ออร์บานเป็นผู้นำที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความเป็นเผด็จการฉะนั้นเขาจะสามารถอยู่กับจีนได้สบายนะฮะแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมายาวนานนะฮะก็ศุกร์นี้ก็กลับแล้วครับสีจิ้นผิงก็จะจบการเยือนยุโรปนะฮะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับสีจิ้นผิงในการพบกับผู้นำยุโรปแล้วก็ได้เกิดเปิดศักราชใหม่ๆในการลงทุนของจีนโดยเฉพาะสามประเทศที่กล่าวถึงนี่เป็นประเทศที่มีบทบาทเป็นสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการที่จะให้จีนมีอิทธิพลในยุโรปโดยเฉพาะการที่ฝรั่งเศสซึ่งเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะฮะเปิดโอกาสให้จีนลงทุนในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เปิดโอกาสให้ฝรั่งเศสไปลงทุนในประเทศจีนนะฮะซึ่งซึ่งเขาสองท่านเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันยกตัวอย่างเช่นมาครองไปเยี่ยมเยียนบ้านเดิมของคุณพ่อของสีจิ้นผิงที่เมืองกวางเจานะครับแล้วก็ทางมาครองก็เลยเชิญสีจิ้นผิงไปเยี่ยมเยียนบ้านเกิดของคุณยายเขาในชนบทของฝรั่งเศสเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ดีคือให้ความสำคัญยิ่งกว่า state visit ทั่วไปคือให้ความสำคัญในเรื่องส่วนตัวนะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งถึงแสดงถึงความ สนิทสนมส่วนตัวที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดีขึ้นนะอย่าลืมนะครับว่ามาครองอายุน้อยอยู่นะครับค่อนข้างน้อยมากเป็นประธานาธิบดีที่น้อยมากแล้วเขาครบวาระอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยสองสามปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะลงจากตำแหน่งแล้วเพราะว่ามันครบสองสมัยนะฮะเขาจะต้องมีโอกาสที่จะอาจจะเป็นผู้นำยุโรปในลักษณะของอาจจะเป็นผู้นำ อี ยู นะฮะซึ่งบทบาทเขาก็จะสำคัญต่อไปในอนาคตที่จะนำฝรั่งเศสนะฮะไปร่วมมือหรือนำยุโรปหรือนำ อี ยู ไปร่วมมือสร้างความสัมพันธ์กับจีนต่อไปความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าสีจิ้นผิงยังอยู่อีกนานครับอีกเก้าปีครับมาครองหลังจากลงตำแหน่งแล้วก็คงจะเป็นผู้นำสหภาพยุโรปในการไปเจรจากับจีนอีกหลายรอบฉะนั้นสองท่านนี้ก็ยังเจอกันอีกเรื่อยๆนะการสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้วิธีการค้าขายหรือว่าการสร้างบทบาทหน้าที่ที่จะตัดสินใจร่วมกันจะสะดวกโยทินขึ้นเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวก็นำถึงความเข้าใจกันนะฮะผลประโยชน์ร่วมกันนะฮะระหว่างยุโรปกับประเทศจีนก็จะทำให้ปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากสหรัฐอเมริกานะฮะซึ่งมาครองพูดเสมอเขาว่าเขาไม่อยากจะอยู่ใต้อานัตของคำสั่งของสหรัฐอเมริกาเขาก็เลยต้องมาอิงจีนนะฮะในเรื่องของอิทธิพลของจีนไปสมดุลอำนาจกับอเมริกาแล้วจีนก็อาศัยฝรั่งเศสนะฮะมาสร้างความสมดุลกับ อี ยู หรือสหภาพยุโรปเพื่อจะไปคานอำนาจอเมริกาทุกคนได้ประโยชน์ครับในการที่มีความสัมพันธ์ครั้งนี้เซอร์เบียฮังการีก็มีประโยชน์เพราะว่าเขาสามารถที่จะได้การลงทุนจากจีนได้เทคโนโลยีจากจีนได้ตลาดจีนได้การลงทุนจากจีนในการที่จะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็การขายสินค้าที่เข้าสู่ตลาดจีนซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทุกคนได้ประโยชน์หมดครับอันนี้คือการเดิมเนินนโยบายที่ดีมากในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสร้างการค้าไม่ขัดแย้งกันไม่เหมือนสหรัฐครับสหรัฐไม่ได้เคยคิดจะสร้างความสมดุลในเรื่องของความดีในการร่วมมือกันเลยแต่สร้างแต่ความขัดแย้งเพื่อขายอาวุธอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างในนโยบายการค้าของจีนกับนโยบายการทหารของสหรัฐจีนไม่เคยเอาบทบาททหารนำสักครั้งเดียวนะครับฉะนั้นการที่จีนไปยุโรปในครั้งนี้มันก็คือการสร้างความสัมพันธ์ ระยะยาวครับแล้วก็สร้างฐานที่มั่นในวางหมากจีนลงไปในอิทธิพลอยู่ในทวีปยุโรปพร้อมกับพันธมิตรที่ดีสามประเทศนี้ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ยาวนานนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับเจ็ดสิบห้าปีสำหรับเซอร์เบียและฮังการีนะครับหกสิบปีสำหรับประเทศฝรั่งเศสนะครับในการสัมพันธ์ทางทูตระยะยาวที่เกิดขึ้นกับประเทศจีนในยุคใหม่ยุคของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนครับติดตามต่อไปครับอิทธิพลแล้วก็ ความขัดแย้งแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีจีนยุโรป ความขัดแย้งระหว่างจีนสหรัฐขอบคุณที่ติดตามชมและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร